สวัสดีครับนี่โยรองเท้าได้มาไหมวันนี้นะครับโยรองเท้านะครับ เนี่ยโยนะครับ จิมมี่นะครับจิมมี่นะครับผม อันนี้นะครับเหมือนกันนะครับ เวิร์บเดี๋ยวใต้ตอนมุ่นแป๊บหนึ่งนะครับใต้ตอนมุ่นนะครับรองเท้ามุ่นสวยๆนะครับผมสวยๆนะครับ สวยมากนะครับสวัสดีสวยก็ติดตามมาได้นะครับ ติดตามมาได้นะครับตักมาได้นะครับ รองเท้านะครับ จือแป๊บหนึ่งนะครับผมนำดูก่อนนะครับรองเท้านะปืนช่วยมากนะครับ สวัสดีครับนี่ปืนปืนด้านหลังนะปืนด้านหลังไปท่านจะชัดลูก ชัดไหมครับ อันนี้เหนียวด้วยนะครับ อันนี้ปืนรองเท้านะครับ ครับ อันนี้สภาพต่างคูนะครับต่างคูนะครับ ซูมไกลๆเลยนะครับซูมไกลๆเลยนะครับ แวบนะครับ นะครับใครสนใจรองเท้านะครับรองเท้าสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อผมได้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับผมนะครับ วันนี้ได้มาส่องคูนะครับคืนนี้มารีวิวก่อนนี่คูนึงนะครับ ไอ้คูนึงจะอารีวิวคืนพรุ่งนี้นะครับ นะครับ วันนี้ดีใจมากนะครับกล้าได้ไปคูเลยนะกล้าได้ไปคูนึงนะครับเอาตีว่านี่ตีลูกตีว่าตีว่าจัดชัดนี่ตีว่าที่เท่านี่ครับไอ้เอาไอ้เหนียวนะครับนะครับ ไอ้เหนียวจัดชัดไหมครับนะครับ ได้ลูกได้ นะครับ สภาพนี้ช่วยมากนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเก้าสิบนะครับ ช่วยมากนะครับสกายสนใจได้นะครับสนใจนะครับตักมาได้นะครับนะครับ ตักมาได้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้อีกอ่าจะรีวิวอีกคูนึงนะครับ วันนี้นำมาสองคูนะครับผมนะครับนี่ด้านข้างนะครับ ขอบคุณครับอ่ารับฟันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับ สนใจตักมาได้นะครับ นะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย